เยี่ยมมาก มองได้แต่มองและมองทุกทีด้วยใจไว้วัน มองได้แต่มองด้วยความต้องการให้เธอเข้าใจ รู้ทั้งที่รู้ว่ามีแค่ตัวไม่มีอะไร ยังมองแต่เธอ เธอจะเห็นบ้างไหม มองเธอก็มองแต่มองหาคนที่เธอเฝ้ารอ รอเธอก็รอและคอยเฝ้ารอบางคนเรื่อยไป ฉันได้แต่หวังให้มีสักวันที่เธอเข้าใจ ว่าตรงนี้มีคนที่เธอลืมไว้ คนที่เธอมองผ่านคนที่เธอเคยมองผ่านผ่านจะนานแค่ไหนวันไหนก็ยังจะรักเธอ คนที่เธอมองผ่าน กับคนที่รักเธอเสมอ รู้ไหมเป็นคนเดียวกันฉันเอง นานนานเท่านานจะนานเท่าไรจะรอเหมือนกัน คอยยังจะคอยสบตาทุกดาวให้เธอเข้าใจ เธอเป็นอย่างเธอก็เป็นเหมือนเดิมก็เป็นต่อไป ดำเนินต่อไป ตามวิธีอย่างเดิม มองเธอก็มองมองหาคนที่เธอเฝ้ารอ รอเธอก็รอและคอยเฝ้ารอบางคนเรื่อยไป ฉันได้แต่หวังให้มีสักวันที่เธอเข้าใจ ว่าตรงนี้มีคนที่เธอลืมไว้อ้าวพร้อมกันคนที่เธอมองผ่านคนที่เธอเคยมองผ่านผ่าน จะนานแค่ไหนวันไหนก็ยังจะรักเธอ คนที่เธอมองผ่าน กับคนที่รักเธอเสมอ รู้ไหมเป็นคนเดียวกันฉันเอง อะไร ครับ คนที่เธอมองผ่าน คนที่เธอเคยมองผ่านผ่าน จะนานแค่ไหนวันไหนก็ยังจะรักเธอ คนที่เธอมองผ่าน กับคนที่รักเธอเสมอ รู้ไหมเป็นคนเดียวกันฉันเอง จะนานแค่ไหนวันไหนก็ยังจะรักเธอ คนที่เธอมองผ่าน กับคนที่รักเธอเสมอ รู้ไหมเป็นคนเดียวกันฉันเอง นะครับผมนะ เพลงนี้ชื่อเพลงว่า มีอยู่ในมือถือทุกคนหรือยังครับ
มีแล้ว
จริงเหรอครับ ถ้าเกิดผมอยากจะให้ลบทิ้งแล้วโหลดใหม่ได้ไหมครับ ว่างๆไงเผื่อไม่มีอะไรทำไงก็ลบทิ้งไปปุ๊บก็ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสามสองโหลดได้ใหม่เลยนะโอเคนะเผื่อว่างๆไม่มีอะไรทำนะครับโอเคนะฮะอ่าแต่ตอนนี้เนี่ย มีอีกอีกอีก อีกหนึ่งคนเนี่ยน้องสิงห์เขาอยู่ข้างหลังเนี่ย เป็นธรรมเนียมถ้าบอกแล้วว่าจะเรียกเขาขึ้นมาเนี่ยต้องทำยังไง ยังไม่ดังพออ่ะ เอาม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 าอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งดังๆเร็ว เอ้ยยังไม่ค่อยดังนะอีกทีหนึงอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง โอเค พบกับสิงโตเลยครับ